ครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาอยู่กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle อีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับตัวฟรี ที่น่าใช้นะครับ ที่ควรใช้ที่อะไรที่ควรฟาร์มเก็บไว้เนาะเพราะไม่อยากจะให้พลาดนะครับเพราะว่า ถ้าพลาดนะครับมันอาจจะ วนกลับมาอีกนานเนาะเราจะพลาดของดีไปเนาะมาครับเดี๋ยววันนี้นะผมจะพาไปดูนะครับว่า ตัวฟรีตัวนี้ที่ผมพูดอ่ะมันคือตัวไหนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึงโอเคครับผมมาครับ มา ก็สำหรับตัวฟรีตัวนี้เนาะมันยังอยู่ในช่วงอีเวนต์นะครับ ไม่มั่นใจเนาะว่ามันจะเหลืออีกกี่วันให้ทำนะครับแต่ผมบอกเลยว่าช่วงนี้เนาะสำหรับใครที่ไม่รู้จะฟาร์มอะไรเนาะผมก็แนะนำให้ฟาร์มเจ้าตัวนี้เก็บไว้นะครับโดยด่วนเลยเนาะมาดูนะว่ามันจะเป็นตัวแบบไหนมา รู้สึกจากหลังจากที่ผมไปเช็คเมื่อคืนเนาะมันจะเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับตัวนี้ ผมขอเดาเสียงวันหนึ่ง น่าจะเป็นด่านนี้โอเคโอ้เหลืออีก2วัน นี่แหละครับเหลืออีกแค่2วันเท่านั้นเนาะผมไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับสำหรับมือใหม่ จริงๆนะครับสำหรับตัวสายฟรีตัวนี้เนาะมือใหม่ที่ตัวไม่ค่อยเยอะตัวมีไม่มากนะครับและที่สำคัญเนาะตัวนี้เป็นสีเหลืองด้วยสำหรับผมนะครับตัวสีเหลืองฝ่ายร้าย ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงเนาะสำหรับผมกับคนอื่นเป็นหรือเปล่าผมไม่รู้เนาะแต่สำหรับผมตัวสีเหลืองฝ่ายร้ายนะครับหายากมากเพราะฉะนั้นผมเลยไม่อยากจะให้พลาดเนาะ เรามาดูนะว่าตัวนี้มันคือตัวอะไรนะครับผมที่เล็กน้อยนะผมอยากจะสอนสำหรับมือใหม่เนาะสำหรับมือใหม่นะครับที่จะรู้ว่าด่านทั้งหมดของอีเวนต์เนี้ยมันมีตัวอะไรให้ฟาร์ม มีอะไรให้ฟาร์มมีอะไรให้เก็บอยู่ตรงไหนมาให้เข้ามาคลิกตรงที่เครื่องหมายเนี่ยครับเห็นไหมครับตรงที่ผมคลิกเข้าไปหนึ่งที สำหรับมือใหม่เนาะมือเก่าคงรู้หมดแล้ว ในตรงนี้นะครับมันจะเป็น event detail หมดทุกอย่างเลยนะครับมันจะสอน บอกไม่ใช่สอนดีมันจะบอกหมดเลยว่ารายละเอียดด่านคืออะไรเป็นอะไรนะครับแล้วรวมถึงมันจะบอกด้วยว่าแต่ละด่านนั้น drop ตรงไหนบ้างนะครับบางคนซึ่งเป็นมือใหม่ที่เพิ่งมาเล่นเนาะอาจจะยังไม่รู้นะครับตรงนี้มันสามารถกดมาดูรายละเอียดได้ นะครับผมมันจะบอกมาเลย drop เพชรกี่เม็ด drop ตรงไหนบ้างครับผมเห็นไหมครับ เนาะ เนี่ยครับและสิ่งตัวที่ผมใช้ฟาร์มก็คือเจ้าตัวนี้ครับตัวฟรีเซอร์สีเหลืองตัวนี้ฟาร์มที่ stage ที่2นะครับก็อยากให้รีบไปฟาร์มกันเลย เนาะตัวนี้อยู่ด่าน2นะตัวนี้รีบไปฟาร์มนะครับ เดี๋ยวผมจะพูด การฟาร์มก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปอธิบายจะคิดว่าทำไมมันถึงจะต้องฟาร์มเนาะเก็บไว้นี่ครับมาถึงอันดับแรกเนาะเรามาลง stage 2เลยฟาร์มให้ได้นะครับฟาร์มให้ครบเนาะพอลง stage 2เสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็ลง stage 3ต่อนะครับเพื่อทำการ โดคังมันนะครับให้เปลี่ยนร่างไปเป็นขั้นสุดยอดของมันนะครับหลังจากนั้นนะครับเจ้าตัวนี้ มันมีความสามารถที่ดีมากๆดังนั้นนะครับ ให้ทำการ EZA มันต่อเนื่องด้วยเลย เพราะว่ามันเป็นด่านที่สามารถที่จะเก็บลูกแก้วสีขาวนะครับ ลูกแก้วพิเศษที่สามารถเก็บได้ฟรี ลงไปเก็บรัวๆครับ เนาะหลังจากที่เราฟาร์มตัวสีเหลืองมาครบแล้ว พัฒนาร่างเหรียญล่างแล้ว ไปฟาร์มตัว EZA ของมันให้เรียบร้อยนะครับอีเวนต์เหลืออีกแค่ 2 วัน เพราะฉะนั้นรีบทำเลยเนาะสำหรับสายฟรีถ้าไม่อยากพลาดตัวดีๆตัวนี้ไปนะครับ เนาะโอเคเนาะเลยมาอธิบายความสามารถของมันนะครับ ว่าทำไมผมถึงไม่อยากให้พลาดกันนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูในทีมผม บอกให้คนอื่นฟาร์มแล้วผมได้ฟาร์มไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ <laughs> นี่โอเคเป็นไหมผมฟาร์มจนดาวลุ้งไปแล้วเนาะสำหรับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ผมฟาร์มเรียบร้อยแล้ว นะครับความสามารถมันหลังจากที่ EZA เสร็จนะครับ ก็คือ Transformation Boost นะครับ Category คิบวก3 HP Attack บวก 77%นะครับ หรือว่าสีเหลืองคิบวก3นะครับ HP Attack บวก 50 ซึ่งความสามารถตัวนี้มันอาจจะไม่ค่อยเด่นมากเนาะก็ ถ้าใครไม่มีผู้นำก็ใช้แก้ขัดไปได้นะครับ และที่สำคัญเลยคือ Super Attack มันดีมากๆ ดียังไงก็คือจะ Boost Attack Guarantee Attack ก็คือ boost พลังโจมตี 50% นะครับ รวมถึงโจมตีทุกตัวบนสนาม ซึ่งดีมากๆ ใครที่ไม่มีตัวศึกชิงนะครับ ระหว่างนี้ สามารถเอาตัวนี้ไปลงคู่กับลาดิสได้เนาะลาดิสสีม่วง เพราะว่าไอตัวนี้มันตีหมู่ด้วยนะครับ ใครที่ไม่มีพวกโบลี่อะไรเนาะใช้ตัวนี้แก้ขัดไปก่อนได้นะครับ สามารถลงศึกชิงได้ด้วยทำมาไม่เสียหายเนาะและที่สำคัญ passive มันนะครับ คืออะไร passive หลังจากที่ EZA และ Attack and Defense บวก 60% จริงๆบวก 60% มันก็น้อยนะ ไม่ได้เยอะมาก แต่ที่บอกนะครับว่าตัวลายสีเหลืองมันหาค่อนข้างยาก และเป็นตัวฟรีแบบนี้ไม่อยากให้พลาดเนาะ Attack Passive มันคือ Attack and Defense บวก 60% คีบวก 6 หลังจากคีบวก 6 เมื่อทำการโจมตีนะครับไม่คีบวก 6 นั่นแหละคีบวก 6 นะครับ แล้วก็ Attack and Defense บวก 40%เมื่อเจอศัตรู 2 ตัวขึ้นไป เห็นไหมครับว่ามันเก่งขนาดไหนก็คือปกติมันตั้งต้น 60 แล้วเมื่อเจอศัตรู 2 ตัวขึ้นไปใช่ไหมครับ มันจะบวกอีก 40%พร้อมคีบวก 6 ก็คือมันจะแทบจะการันตีเลยว่ามันจะลั่นคีลั่นถ้าไม่ตายแน่นอน ไปลงศึกชิงไม่ต้องห่วงเรื่องคีมันนะครับ มันพอแน่ๆเจ้าตัวนี้ นะครับ ก็คือมันศึกชิงมันเจอ 2 ตัวอยู่แล้วเนาะ มัน 60 บวก 40 ก็เป็นนะครับบวก 100นะบวกกับ boost พลังโจมตีอีกประมาณ 50%เป็น 150%แล้วเนาะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ รวมถึงมันยังบวกอีก 60%เมื่อเป้าหมายติดสถานะ Defense ลดก็คือมันจะเป็นรูปเกาะครับ รูปหัวตกตรงนั้นเนาะมันก็จะบวกไปอีก 60 เห็นไหมครับว่ามันโหดขนาดไหนเนาะสำหรับสายฟรีผมเลยไม่อยากจะให้พลาดด้วยประการทั้งปวงครับ เจ้าตัวนี้เนาะ และที่สำคัญคือมันสามารถ Active Skill ได้ นะครับ ความสามารถ Active Skill ของมันคือจะสามารถใช้งานได้ เมื่อเจอศัตรูนะครับใน 3 ตัวขึ้นไปใน turn ที่ 3 เนาะหลังจากที่เริ่มการต่อสู้นะครับ ตัวนี้เนาะ แล้วมันก็จะทำการระเบิดพลัง โจมตีเนาะตัวนี้ Active Skill เขานะครับก็ Active Skill ก็ผมรู้สึกเฉยๆเนาะส่วนมากผมแทบไม่ได้กดเลยผมจะเอามาเป็นตัวช่วยในทีมสีเหลืองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ เห็นไหมครับว่าความสามารถของมันเก่งขนาดไหนนะครับ แล้วก็มาดูที่ผมอัพให้มันนะครับ ผมอัพเจ้านี่เนาะ ผมก็จะจริงๆเนี่ยตรงนี้ผมเนี่ยอัพผิดนะครับจริงๆเพื่อนควรจะเน้นไปที่คิเลยนะครับคินำไปเลยครับหลบเอาไว้3พอเนาะอย่าอัพแบบผมเนาะผมน่าจะอัพผิดแหละตัวเนี้ยไม่มีอะไรทำน่าจะไปอัพเล่นหมดครับแล้วก็โจมตีไว้สัก5ก็พอแล้วคีนำไปเลยครับคีนำไปเลยเพราะว่าลงศึกชิงเผื่อมันคีมาก็สบายนะครับหลบไว้สัก3เนาะอย่างที่ผมบอกนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะ เพราะฉะนั้นนะครับเป็นตัวฟรีที่ผมอยากจะให้มือใหม่ทุกคนรีบไปทำเก็บไว้เพราะว่าผมก็ใช้มันบ่อยมากเนาะในเซิร์ฟ Japan นะครับ ในการลงด่านพวก Ultimate Cat อะไรพวกนี้นะครับด่านตรงนี้ซึ่งมันจะต้องใช้ตัวสีเหลืองเนาะผมก็ไม่มีตัวผมก็ใช้เจ้าฟรีเซอร์ตัวนี้ลงนะครับมันก็ยังพอทำหน้าที่ได้ดีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเหลือแค่2วันเองวันที่18เนาะมันก็จะไม่มีให้ฟาร์มแล้วนะครับและยิ่งสำคัญมันเป็นตัวที่ผมบอกคือมันเป็นตัวฟรีที่ฟาร์มได้ง่ายมากง่ายมากเนาะรีบลงไปฟาร์มเลยนะครับ มันฟาร์มได้ง่ายจริงไม่ต้องไปเก็บอะไรคือทุกอย่างมันเสร็จสรรพอยู่ในด่านของมันนะครับแล้วเราก็แค่ไป EZA ตัวมันเท่านั้นเองเนาะหลังจากที่เราฟาร์มเจ้าเพชรนี่ครบเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีทำ EZA โดยที่ไม่ต้องกินปุ๋ยนะครับเพราะว่า EZA มันอะจัด ถ้าไม่ตายใช่ไหมเดี๋ยวไปดู ถ้าไม่ตายมันจะเต็มที่15เนาะเผื่อสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะพอเราทำเจ้าตัวนี้มานะครับ1ตัวที่เลเวล10เนาะ1ตัวเนาะเลเวล10ปลดทางอะไรเรียบร้อยแล้วเราเอาไป EZA จนถ้าไม่ตายมันจะเป็น15เนาะ เราไม่ต้องเอาปูไปให้มันกินนะเปลืองนะครับเราไปเอาทำตัวเนี้ยไอตัวอย่างเงี้ยมาอีกตัวหนึ่งกินตัวมันเองให้ได้5นะครับแล้วก็เอาไปโวให้มันเป็นร่างเดียวกับร่างเนี้ยครับร่างนี้เลยให้มันเป็นกับร่างนี้แล้วเอามาให้ไอตัวนี้กินจาก 10/15 มันก็จะเป็น 15/15 เนาะมันก็จะไม่เปลืองปูเลย นะครับเพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้ไม่มีอะไรครับนอกจากความขยันเนาะสำหรับสายฟรีนะครับ ไม่ยากเนาะตัวนี้ผมว่าไม่ยากดู EZA ก่อนว่ามันยากขนาดไหนไหม นะครับ EZA จริงๆก็มันก็ไม่น่ายากเนาะ เพราะฉะนั้นมือใหม่ไม่อยากให้พลาดนะอย่างที่ผมบอกไม่อยากให้พลาดด้วยการทั้งปวงครับที่เป็นตัวฟรีสีเหลืองด้วย เนาะทอยความคิดผมที่อย่างที่ผมบอกไปไม่รู้นะว่าใครหายากผมว่าสีเหลืองกับสีเขียวอะตัวร้ายหายากมาก อ่ะดูเนี่ยครับนี่อีก2วันเองรีบมาทำกันนะ มาดูรายละเอียดครับว่ามันใช้ตัวอะไรประเภทอะไรสู้ ประเภทที่ชนะทางเนาะ บอกไหมเนี่ย ประเภทที่ชนะทางมันอยู่ตรงไหนเนาะนาโอ้โหนาแมคเคียน ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงเนาะเพราะเป็นนาแมคเคียน category เนาะแต่ผมว่าไม่ต้องกังวลเนาะมันเป็นสีเหลืองใช่ไหมครับเราเอาสีแดงตัวดีไปอัดมันเลยรีบไปอัดมันเลยไม่น่ายาก เอาตัวสีแดงตัวฟรีนะครับ <laughs> ไม่ตัวฟรีเอาตัวสีแดงทีมสีแดงที่เก่งที่สุดของเราแหละไปอัดมันเห็นไหมครับ ดูอย่างเพื่อนๆก็ยังโอ้โหเพื่อนยังใช้ผมยังใช้ทีมนี้เลยเนาะ เห็นไหม ไปอัดมันเลยนะครับยืมเพื่อนมาก็ได้โกคูลีดเก่ามากนะครับนำก็ยังชนะเนาะ ทำไงก็ได้คือไปอัดมันให้มันตายนะครับแล้วรีบไปอัพมันเนาะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดในครั้งหน้านะครับมีตัวฟรีตัวไหนที่น่าใช้นะครับผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆอย่างนี้เช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อยากให้เพื่อนกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม